คือเวลาผู้หญิงถึงจุดสุดยอดนะครับจะมีอาการอย่างไรครับ
เคยเห็นไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยดูหนังเลยเหรอ
เคยครับ
แล้วในหนังนั้นก็ผู้หญิงถึงจุดสุดยอดไหม
มันร้องอะครับมันร้องดัง
ร้องนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งลงมีอย่างอื่นบ้างไหม
ก็มันร้องดังอย่างเดียวครับ
โอเคครับขอบคุณครับ เห็นไหมครับคุณพ่อคุณแม่คุณผู้ชมทางบ้าน หนังวิดีโอเรื่องอะไรต่างๆทำให้น้องเราเนี่ยนะครับเกิดความเข้าใจผิดหมดทั้งผู้ชายและผู้หญิงว่าเวลาถึงแบบนั้นเนี่ยผู้หญิงจะต้องร้องเสียงดังจริงไหมครับ นะครับเคยมีครั้งหนึ่งเขาเล่าขำขันครับก็ว่าตรงชายแดนไทยเนี่ยที่ต่อกับประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงนะครับจะเอ่ยชื่อประเทศเขาเดี๋ยวเขาฟ้องเรานะครับเขาก็มีการให้บริการเรื่องพวกนี้อยู่นะครับแล้วเขาติดป้าย ว่าถ้าเกิดแบบเงียบเนี่ยครั้งละ100 บาทถ้าแบบส่งเสียงดังครั้งละ400ถามว่าทำไมล่ะเขาบอกผู้ชายชอบให้ผู้หญิงร้องดังๆจะได้คิดว่าข้าเก่งทำให้เธอร้องได้ นั้นในชีวิตจริงเนี่ยเวลาผู้หญิงถึงจุดสุดยอดเนี่ยบางคนเขาก็เงียบๆบางคนเขาก็ตาปลอยๆบางคนเขาก็ใจสั่นๆบางคนเขารู้สึกวิวๆแต่ไอ้ที่ร้องดังๆแบบในหนังอ่ะมีไม่ถึง 10% หรอก นะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปมองตามหนังมากนะเราเห็นไหมหนังละครเนี่ยเขาสร้างแบบไหนเวอร์ไหม เวอร์ครับเพราะฉะนั้นชีวิตจริงคงไม่ต้องเวอร์ตอนนั้นแต่ที่แน่ที่สุดก็คือถ้าเกิดว่าน้องคิดว่าตัวน้องจะร้องดังและคิดว่าคู่ของน้องจะร้องดังเวลาสร้างบ้านก็สร้างห้องเก็บเสียงหน่อยจะได้ไม่รบกวนคนอื่นเขานะครับ